แฟนสิงห์บลูเป็นยังไงกันบ้างครับ ยังมีอาการเซื่องซึมหรือเปล่า หลังจากที่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเปิดบ้านแพ้กับซันเดอร์แลนด์ไป1-2 ที่สำคัญระยำใจจัดนะฮะโดนยิงในช่วงท้ายเกมนะทั้งที่มีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะได้เพื่อที่จะทำอันดับขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูง ปรากฏว่าแพ้ซะอย่างนั้น แต่ว่าอ่ะมาสู้กันต่อครับ เพราะเดี๋ยวกลางสัปดาห์เชลซีจะมีโปรแกรมลงเล่นในฟุตบอลลีกครับหรือว่าคาราบาวครับนะฮะจะบุกไปเยือนวูฟแฮมตันเตะกันในค่ำคืนวันพุธครับเวลา 2:45 น.เดี๋ยววันนี้ช่องปาล์ม3บาท5บาทจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมนะครับรวมไปถึงคาดการณ์ line up มาดูกันว่าเชลซีจะ rotation มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับอ่ะก็เชลซีจะเจอกับวูฟแฮมตันซึ่งวูฟแฮมตันสภาพทีมเนี่ย หนักจัดเลยนะครับพวกเขาไม่ชนะมา4เกมติดแล้วก็เป็นการแพ้2เกมติดที่สำคัญเนี่ยล่าสุดเนี่ยเห็นมีภาพโชเซซานะครับผู้รักษาประตูของวูฟแฮมตันเนี่ยมีทะเลาะกับแฟนบอลนอกสนามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเยอะมากสำหรับทางฝั่งของวิกเตอร์เปเรรากุนซือของวูฟแฮมตันก็ไม่มีตัวเจ็บตัวแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากตัวเดิมๆก็คือแมตต์ด็อกเกอร์ตี้นะครับก็เชื่อว่าทางเปเรราน่าจะมาระบบเดิม 4-3-3 โดยที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง rotation ผู้เล่นบ้างบางตำแหน่งนะครับก็ 11 ตัวจริงที่คาดเอาไปดูทางวูฟแฮมตันกันก่อนนะครับฝั่งของวูฟเนี่ยนะผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะ ยังเป็นอาจจะมีเปลี่ยนเป็นแซมจอห์นสตันลงเฝ้าเสา ที่เหลือเนี่ยนะ เคยาน่าโฮเอเวอร์อดีตนักเตะลิเวอร์พูลก็จะลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวา ซ้ายเป็นฮูโกบูเอโนเซนเตอร์นะฮะซานเตโกบูเอโนเล่นกับทาง ลาดิสลาฟเครชีนะครับโอ้โหก็เรียกว่าเปลี่ยนผู้เล่นพอสมควรสำหรับเกมรับที่เหลือเนี่ยมีอังเดรนะครับมีชองริสเนลเบอร์กาดนะฮะมาเซลมูเนฟซี่จอห์นอาริอัสนะฮะเยอร์เกนสไตลาเซนแล้วก็ฮวางฮีชานก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นพอสมควรนะครับหลังจากที่นัดล่าสุดเนี่ยงามไส้นะฮะแพ้กับเบอร์ลี่คาบ้านนะครับ2-3โอ้โหแพ้ได้ไงก็ไม่รู้นะฮะทั้งที่ขึ้นนำก่อน 2-0 ด้วยซ้ำนะก่อนหน้านี้วูฟเนี่ยนอกจากแพ้เบอร์ลี่ก็คือแพ้ซันเดอร์แลนด์วูฟเนี่ยแพ้ทีมน้องใหม่ ทั้ง2ทีมเลยนะครับนะฮะโดนเบอร์ลี่นำก่อน 2-0 นะฮะแล้วก็ไล่ตีเสมอ 2-2 ก่อนที่จะมาโดน 90+4 จากไลฟ์ฟอสเตอร์ เซนเตอร์เนี่ยเขาใช้ เครชี่คู่กับบูเอโน่นะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ย ลาเซนอาริอัสแล้วก็ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของ โรดิโกโกเมสนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนสำหรับวูฟแฮมตันแต่ช่วงหลังตัวผู้เล่นหนักมากสำหรับวูฟนะครับส่วนฝั่งของเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีเนี่ยโดยมาเรสกาตัวเจ็บเหมือนเดิมเลวายโควิลเจ็บเข่าเอซุโก้ต้นขาเลียมดีแลบมีข่าวว่าจะกลับมาได้ในเกมนี้นะครับเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะสตาร์ทจากการเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองแต่มีโอกาสจะเป็นตัวสำรองสูงมากโคพาเมอร์เจ็บขาหนีบเบอร์โนบาเดชิลเจ็บกล้ามเนื้อนี่คือที่ลงเล่นไม่ได้เชื่อว่าน่าจะมีการ rotation แน่ๆครับผมบอกเลย 100% นะฮะมาโลกุสโตที่ติดโทษแบนในเกมกับซันเดอร์แลนด์ผมเชื่อว่าจะกลับมาได้ในเกมนี้เวสลีย์โฟฟาน่าอังเดรซานโตสโรเมโอลาเวียจอเรลฮาโตเจมี่กิตเทนไทริกจอชผู้นี้คือตัวผู้เล่นที่น่าจะถูกส่งลงสนามส่วนกานาโชที่ยิงประตูแรกกับเชลซีได้เนี่ยนะฮะก็อาจจะได้เล่นเช่นกันแต่ ต้องดูว่าจะเป็นตัวสำรองหรือเปล่านะครับก็ฝั่งของ line up เชลซีหน่อยครับที่คาดประตูเป็นฟิลิปยอร์เกนเซ่นแน่นอนขวาเนี่ยเป็นมาโลกุสโตซ้ายเป็นจอเรลฮาโตเซนเตอร์น่าจะเป็นโฟฟาน่ากับชาโลบาเพราะว่าโฟฟาน่าเนี่ยพักมาเต็มที่นะกลางก็จะเป็นลาเวียกับอังเดรซานโตสแนวรุกนะเจมี่เบโนกิตเทนนะครับเอสเตวาวิลเลียนแล้วก็อเลฮันโดกานาโชโดยที่อาจจะเป็นเดี๋ยวต้องดูว่ากานาโชจะยืนในลักษณะแบบไหนจะยืนเป็นตัวกลางก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นกานาโช ยืนทางซ้ายนะฮะกิตเทนยืนขวาเอสเตวาลยืนตรงกลางแต่มีแนวโน้มครับว่าซ้ายเป็นกิตเทนขวาเป็นเอสเตวาลและตรงกลางตัวรุกเป็นกานาโชเพราะกานาโชเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกได้โดยที่หน้าเป้าเหมือนเดิมครับกลับมาแล้วครับพี่จอร์จนะฮะไทริกจอร์จน่าจะได้สตาร์ตตัวจริงนี่เป็นการคาดการณ์11ตัวจริงจากทางสปอร์ตโมนะครับก็จริงๆเชลซีเนี่ย เจอกับวูฟมา ต้องบอกว่า สถิติที่ผ่านมาเชลซี 2 เกมหลังสุดดูดีกว่านะครับในบ้านชนะ 3-1 เยือนเนี่ยเคยชนะ 6-2 มาแล้วถ้าจำกันได้นะครับแล้วก็เคยมีแพ้วูฟคาบ้านก็มี บุกไปแพ้ที่โมลีนิวส์2ปีติดก็มีในปี 2022 แล้วในปี 2023 ฤดูกาลนั้นเพราะฉะนั้นก็จะประมาทไม่ได้แต่จริงๆโปรแกรมเราไม่หนักนะครับคือถ้าเราไล่เลียงโปรแกรมเชลซีเนี่ยเจอซันเดอร์แลนด์นะฮะเจอวูฟนะครับซึ่งเบามากแล้วเดี๋ยวก็มีเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในการไปเยือนรู้สึกในช่วง 4-5 เกมเนี่ยมีการไปเยือนสเปอร์เนี่ยหนักสุดเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่า อยู่ที่สำรองของเชลซีจะเล่นได้ลงตัวมากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเองนะครับผมว่าวูฟแฮมตันเนี่ยตอนนี้ทีมกำลังย่ำแย่มากๆนะฮะแล้วก็ดีไม่ดีวิกเตอร์เปเดร่าอาจจะไม่เน้นในถ้วยนี้ด้วยซ้ำนะครับอยากจะให้ตกรอบไปด้วยซ้ำเพราะว่าสถานการณ์ของทีมใน Premier League เนี่ยอยู่ในโซนแดงในโซนตกชั้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้โฟกัสแต่ประเด็นคือสำรองของเราเนี่ยมันจะเล่นได้ลงตัวขนาดไหนซึ่งผมเชื่อว่าเชลซีจะเล่นแบบกระท่อนกระแท่นนะฮะคือต่างฝ่ายต่างย่ำแย่ วูฟเนี่ยผมเชื่อว่านักเตะบางคนเล่นเพื่อที่จะคว้าชัยชนะ มันเล่นยากนะครับที่จะเล่นเพื่อให้ตกรอบเนี่ยผมมองว่านักเตะวูฟก็คงใส่แหละได้ประมาณหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเชลซีหลังจากความพ่ายแพ้แบบทุเรศทุรังกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยเชลซีจะสามารถเร่ง ฟอร์มขึ้นมาได้ไหมซึ่ง ตั้งแต่ผมเห็นมาริสกา rotation อ่ะอย่างกลางก่อนหน้านี้เคยมีลาเวียอังเดรซานโตสมาโลกุสโตก็ดูเล่นสเปะสปะเพราะฉะนั้นผมว่าถ้า 11 ตัวจริงเราจัดแบบนี้นะครับเราจัดแบบนี้ จากที่คาดการณ์ของสปอร์ตโมเนี่ย นะครับ กานาโช หรืออาจจะเป็นโบนานอตเต้ลงมาเล่นผมมีความรู้สึกว่าเชลซียังดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่แต่ถ้าเรามีสลับอาเวนโซเฟร์นันเดสลงมาเล่นกับอังเดรซานโตสคือเราไม่ได้มีตัวผู้เล่นที่เป็นสำรองทั้งหมดเพราะถ้าไล่เรียงเนี่ยนะโฟฟาน่าโจเรลฮาโต นะครับไทริกจอชเจมี่กิตเทนอังเดรซานโตส ครึ่งหนึ่งเป็นตัวสำรองเพราะฉะนั้นกว่าเราจะจูนทีมติดเนี่ยไม่ง่ายเหมือนกันนะเรามาเจอวูฟแฮมตันที่ เยอร์เกนซาลาเซนผมว่าเขาก็คงยังต้องเต็มที่ฮวางฮีชานโดยเฉพาะแนวรุกเนี่ยผมเชื่อว่าเขาใส่เต็มแน่นอนเพราะว่าการที่เขาทำประตูได้มันก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับพวกเขาแต่ปัญหาหลักของวูฟแฮมตันคือเกมรับครับเกมรับของพวกเขาเนี่ยโอ้โหย้อนไปตั้งแต่ยุคหลัง3เนาะแมตต์โดเฮอร์ตี้วิลลี่โบลี่อะไรพวกเนี้ย เรยานไอนูรี่แต่ตอนนี้วูฟแฮมตันกองหลังโอ้โหหลายคนแทบจะไม่คุ้นเลยนะครับลาดิสลาฟเครชีซานติโกบูเอโนก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ดีพอกับการเล่นตัวหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้าเราใส่ชุดใหญ่เนี่ยเราจบเขาได้สบายแน่นอนผมว่าไม่ยากแต่พอมาเป็นชุดเล็กเนี่ย ต้องรอดูครับข้างหลังเนี่ยกานาโชกิตเทนเอสเตวาลหรือจะเป็นกานาโชโบนาโนเต้กิตเทนนะฮะแต่ผมมาเชียร์ให้เป็นโบนาโนเต้นะเพราะว่าถ้าโบนาโนเต้ลงเล่นอ่ะผมว่าเขาโอเคแล้วก็ดู ไม่ว่าจะลงเล่นในเกมไหนเป็นตัวสำรองหรือเป็นตัวจริงผมว่าโบนาโนเต้กับการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกดูเล่นลิงก์กับเพื่อนค่อนข้างดีนะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นกิตเทนกานาโชเอสเตวาลแล้วแต่เลยแต่ผมเชียร์ให้โบนาโนเต้ลงเล่นส่วนตัวบนไทริกจอชเนี่ยผมว่าเกมแบบนี้เป็นการพิสูจน์เขาเองเลยนะว่าเขาจะสามารถ ทำผลงานได้ดีไหมซึ่งสุดท้ายแล้วถ้าเล่นไม่ได้ก็จะเป็นมาร์กิลสลับมาแต่ผมเชื่อว่าจุดเด่นของเชลซีในเกมนี้คือตัว support 3 คนที่อยู่ด้านหลังนะครับโบนาโนเต้กิตเทนกานาโชพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวรอดูอาจจะมีเอนโซสลับลงมาในช่วงครึ่งหลังเกิดว่าอังเดรซันโตสกับลาเวียเล่นไม่ได้ซึ่งผมมองว่ามันจะเล่นกันไม่ได้เชื่อผมเถอะว่าไอ้2คนนี้มันจะยืนตำแหน่ง สับสนเพราะว่าอังเดรซันโตสตัวบนกูก็เคยยืนมาแล้วถอยลงมาเล่นตรงกลางคู่กับลาเวียแม่งก็ไม่เคยเล่นด้วยกันแต่ผมว่าลาเวียจะเนียนแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีทับตำแหน่งอาจจะมี เล่นแล้วแฟนบอลดูแล้วขัดหูขัดตานะเพราะฉะนั้นแฟนบอลเชลซีต้องทำใจนิดนึงกับการที่สำรองมีปัญหาแต่ว่าตัวที่อีกคนหนึ่งที่ผมมองว่าอาจจะแอบโดดเด่นนะคือเวสลีย์โฟฟาน่าอาจจะเป็นนักเตะที่พาบอลขึ้นมาได้แต่เรื่องเกมรับต้องระวังนะฮะโฟฟาน่าเนี่ยเจอเคสของเยอร์เกนสแตลาเซนตัวใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นแบบโทซินนะฮะโดนพิงอย่างกับนั่งโซฟาที่บ้านเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องระวังครับถ้าเชลซีจะโดนอีสแตลาเซนนี่แหละอันตรายที่สุดนะครับแต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่วูฟแฮมตันแย่ขนาดนี้มึงไม่ชนะก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะครับก็อย่าใส่สำรองเยอะอย่าติดมากนะครับอย่าไปใส่ตัวดาวรุ่งมาจนเกินเหตุผมว่าเชลซีจะชนะได้อาจจะมองที่ 2-1 นะผมว่า 2-1 ผมว่าสุดท้ายแล้วพอเกมมันตันๆตื้อๆเนี่ยเดี๋ยวพวกตัวหลักอาจจะถูกส่งลงมาผมว่า เชลซีจะชนะได้อาจจะเป็นพวกเอสเตวาลที่ถูกส่งลงมาครึ่งหลังไหมเปโดเนโตถูกส่งลงมาสมมติเกมมันตื้อผมว่า เกมครึ่งแรกจะเป็นเกมที่อึดอัดแต่ครึ่งหลังเราจะบดเอาชนะวูฟแฮมตันที่มันแย่มากๆจริงๆนะครับแย่จริงๆวูฟแฮมตันนะเหมือนเราเจอฟอเรสต์ให้นึกภาพนั้นนะฟอเรสต์แย่จริงๆผมว่าเชลซีจะชนะได้ 2-1 นะครับเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับจะสามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้ไหม11 ตัวจริงควรจะเป็นใครหรือเป็นอย่างที่ผมบอกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน ไลฟ์หลังเกมพอดีผมบรรยายคู่อาร์เซนอลนะครับก็เลยเตะเวลาพร้อมกันด้วยเพราะฉะนั้นบรรยายคู่อาร์เซนอลก็ต้องดูเชลซีไปด้วยนะฮะยังไงเดี๋ยวติดตามแล้วกันก็ยังไงมีไลฟ์หลังเกมแน่นอนนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ ลาไปก่อนนะครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ